สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาในเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้นะครับ เป็นเมนูที่แอดมินชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรและวิธีทำกันเลยนะครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็คือหน่อไม้ ต่อไปเป็นไก่เนื้อส่วนน่องนะครับ เลือดไก่ พริกแกงกลางหรือพริกแกงเผ็ดครับ พริกชี้ฟ้าหั่นสไลด์ แล้วก็ใบมะกรูด โหระพาครับ แล้วก็หัวกะทิและหางกะทิครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันได้เลย เทกะทิลงไปแล้วก็เปิดไฟอ่อนนะครับ เทกะทิลงไปให้พอดีกับวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะเติมอีกนิดนึงนะครับ การเคี่ยวกะทินะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดไฟอ่อนนะครับ นี่ไฟอ่อนแล้วเดี๋ยวเรา นำพริกแกงลงไปได้เลยนะครับ ใส่พริกแกงลงไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเคี่ยวกะทิให้แตกมันกันครับ ขั้นตอนการเคี่ยวกะทินี้เรายังอยู่กันตรงที่ไฟอ่อนนะครับ ใช้ตะหลิวของเราคนกะทิไปเรื่อยๆเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของกะทิแตกมันเป็นยังไงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอกะทิแตกมันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ ผัดต่อจนไก่สุกครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่หางกะทิกันเลยนะครับ เราจะกะหางกะทิยังไงนั้น เทหางกะทิให้ท่วมไก่นิดนึงนะครับ อย่าเลยมาก เดี๋ยวถ้าเกิดมันข้นยังไงให้เราเติมน้ำได้นะครับ ตามด้วยหน่อไม้ที่เราหั่นเตรียมไว้ แล้วก็เลือดไก่ครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันได้เลยครับ อันแรกก็คือน้ำตาล เกลือปลายช้อนนิดหน่อยครับ ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำปลาครับ เมื่อเราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาโรยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทิ้งเอาไว้ให้ส่วนผสมเข้ากันสักพักนะครับ ประมาณสัก 10 นาทีหรือ 15 นาทีก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมที่จะเอาใบโหระพามาโรยกันครับ ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำโหระพาลงไปโรยกันได้เลยนะครับ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ ทำง่ายมากๆ 1 หม้อของเราเนี่ยเราสามารถใช้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าเป็นขนมจีนก็ได้นะครับ เมนูแกงไก่หน่อไม้ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบเมนูนี้นำไปลองทำกันได้เลยนะครับ อร่อยหลังบ้านก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ